สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Work from Home นะครับ วันนี้วันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ก็อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญและมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวเรียผูครับ
ครับก็ตลาดหน้าหนาวในเดือนมกราคมนะครับ ปิดทำการไปเรียบร้อยแล้วตอน 6 โมงเช้าตามเวลาบ้านเรานะครับ
อืม
วันนี้เนี่ยเราจะมาตัดเกรดการเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวของบรรดาทีมใหญ่ที่มีการขยับขยายนะในตลาดผลนี้กันว่าใครที่ผ่านหรือว่าไม่ผ่านบ้าง บทวิเคราะห์ตัวนี้เนี่ยก็มาจากสื่ออย่าง
ครับ
Daily Mail นะครับที่จะมาเปิดเผยให้ทุกคนได้รับทราบกันว่าแต่ละทีมเนี่ยนะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฟังกันด้วยหัวข้อไล่เรียงกันไปนะครับ
อืม
ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อน น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาครับ จากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนครับ เติมความสดชื่นได้ด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับ
วันนี้พูดว่าอะไร
ขอคำว่ามักกะรา
มกรา winter
เออวันนี้ก็เป็นวันเข้ากุมภา
โอ้โหโน้ตเราเพี้ยนทุกเทป
ครับผม แล้วก็ฝาก KBank จากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับ กับบริการเงินก้อนพร้อมใช้ Express Loan ครับ ก็ใครที่ อยากจะได้สินเชื่อนะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ติดต่อธนาคารกสิกรได้ครับ อนุมัติไวได้รับเงินทันทีเป็นพนักงานประจำเงินเดือน 15,000 บาทก็กู้ได้ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะครับ บัตรประชาชนใบเดียวก็สมัครได้ครับ ติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028888888 ครับ
ครับ
ครับ อ่ะเริ่มเลย
เรามา ดูภาพรวมตลาด กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดเกรดแต่ก่อนอื่นเราไปดูกันหน่อยไหมว่าถ้านับแค่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยการเสริมทัพในปีนี้เป็นอย่างไรบ้างใช้เงินกันไปมากเยอะน้อยแค่ไหนนะฮะ
อืม ครับ
มาดูภาพรวมกันก่อนกับการทั้งใช้จ่ายและการขายออก ปีนี้ถือว่าเป็นการเสริมทัพมากที่สุดเป็นอันดับ2เฉยเลยนะครับของเดือนมกราคม นับตั้งแต่ปี 2018 ที่อันนั้นกระหน่ำเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็เว้นมา3ปี 2019 20 21 เนี่ยโอ้โหเจอโควิดระบาด ก็ทุ่มกันน้อยลงแต่มาปีนี้คึกคะนองฮะเป็นอันดับ2เลยครับในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก ไม่รู้ไปคึกอะไรกันมานะฮะก็ทุ่มไปทั้งหมด302ล้านโดยประมาณนะครับแล้วก็ขายออกเนี่ย 159.7 ล้านปอนด์ .70 ล้านปอนด์โอเคครับนี่คือยอดใช้กับจ่ายทีนี้ถ้าแบ่งเป็นทีมครับนะทาง
ครับ
Sky Sport เขาก็ทำไว้ให้ แบ่งเป็นการใช้จ่ายก่อนอันนี้เอาแค่ใช้อย่างเดียวนิวคาสเซิลครับมากที่สุดอันดับ1 93 ล้านรองมาเป็นเอฟเวอร์ตัน56รองมาเป็นลิเวอร์พูล49แล้วก็ไล่ลงมาแอสตันวิลล่าสเปอร์แมนซิตี้เนี่ยพวกนี้นะฮะ ส่วนขาที่ขายออกกันบ้างครับจะเป็นสีเขียวนะฮะแมนซิตี้ขายได้เยอะสุดเลยก็หลักๆก็จะเป็นดีลของเฟรันตอเรสนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ก็มีปล่อยได้40ล้านมีเบอร์ลี่มีเอเวอร์ตันมีไบรตันไล่ลงมา5ทีมนี้ที่มีการขายส่วน
ครับ
ในแง่ของ สุทธิยอดการใช้จ่ายสุทธิคือเอาบวกกับลบมาหักกันแล้วใช้เท่าไหร่นิวคาสเซิลเนี่ย
อืม
บวกกับลบหักกันแล้วใช้ไป93ก็เยอะสุดรองมาลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่าส่วนทีมที่เด่นๆเนี่ยด้านล่างที่เป็นสีเขียวคือพวกที่เป็นเงินบวกนะก็จะมีไบรตันเบอร์ลี่สเปอร์แล้วก็แมนซิตี้ที่บวกเยอะที่สุด อ่ะก็จะได้เห็นภาพกัน
อืม
นะฮะถือว่าคึกคักนะตลาดรอบนี้
อืม คึกคัก คึกคักครับ แต่ว่าไม่มีเชลซีผมสักอัน
อืม
ไม่ก็ไม่ซื้อไม่จ่ายไงใช่ป่ะ
เออ
อาร์เซนอล
<laughs> ไม่ซื้อไม่ขาย
อาร์เซนอลก็ไม่ซื้อเหมือนกัน โอ้โฮ แฟนปืนบ่นกันยับเลยครับ อืม
อืมคือจริงๆอ่ะต้องรวมลิเวอร์พูลในกลุ่มทีมที่ไม่ซื้อด้วยถ้าเกิดว่า ไม่เจอกระแสกดดันจากท็อตแนมฮอสเปอร์ในดีล
ใช่
ของหลุยส์ดิอาซนะครับ
คือแผนงาน
ครับ
คือด้วยการที่
ลิเวอร์พูลอย่างที่บอกจะไปซื้อซัมเมอร์ไง
ใช่เป็นเป้าหมายในตลาดซัมเมอร์แต่คือกำลังจะเสียเป้าหมายของตัวเองอ่ะลิเวอร์พูลก็ต้องขยับก่อนนะครับ ที่มีใหญ่จะสังเกตว่าไม่ค่อยมีความเคลื่อนไหวกันสักเท่าไหร่โดยเฉพาะทีมที่แบบอยู่หัวบนของตารางคะแนน
อืม
นะอย่างเช่นแมนซิตี้ที่ซื้อเข้ามาก็เป็นการแบบซื้อเผื่อซัมเมอร์นะก็ปล่อยยืม
อืม
ใช่
ตัวไปโเลียนอัลวาเรสนะครับสเปอร์ มันเป็นไฟต์บังคับที่เลี่ยงไม่ได้เพราะว่าพวกเขาก็ต้องเติม squad ของตัวเองเพื่อต่อกรในพื้นที่ของการลุ้น
ครับ
top four เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับว่าแต่ละทีมเนี่ยตัดเกรดกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มจากแอสตันวิลล่าก่อนถือว่าเป็นทีมที่มีการเสริมทัพที่โดดเด่นทีมหนึ่งเลยนะครับ
ได้
อืม
นี่คือรูปภาพของ2ดีลที่จะบอกว่าเป็น big name ของพวกเขาก็ว่าได้ในตลาดหนนี้ก็คือฟิลิเป้คูตินโญ่ครับยืมตัวจากบาร์ซ่าแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาด40ล้านปอนด์ยูโรนะครับหรือว่า35ล้านปอนด์แล้วก็ลูก้าดีนครับจากเอเวอร์ตัน25ล้านปอนด์นอกจากนั้นเนี่ยก็มีคาลัมแชมเบอร์สกับโรบินโอเซนนะที่เป็นดีลขาเข้าทั้งหมด4ดีลหลักๆส่วนขาออกครับของวิลล่ามีการปล่อยพวกตัวที่เป็นสำรองแล้วก็ไม่ได้ใช้งานออกไปอย่างแมตต์ทาร์เก็ตนะครับอันวาเอลกาซี่เคนนานเนวิสนะมีเจสเตียนะครับคาเมรอนอาร์เชอร์แล้วก็มีจาเดนบริดันนะพวกนี้ก็คือตัวที่ไม่ได้ใช้งานปล่อยออกก็ถือว่าเป็นการเพิ่ม
อืม
ด้วยคุณภาพแล้วก็ลดสควอตในส่วนที่ไม่จำเป็นออกไปก็ถือว่าเป็นทีมที่โหใช้ได้เลยเพราะว่าสื่อเขาก็บอกเองนะว่าการเสริมทัพเนี่ยได้นักเตะชื่อชั้นปังๆเข้ามาเยอะการได้ลูก้าดีได้คูตี้ได้แชมเบอร์นะก็เป็นอะไรที่ทำให้เห็นถึงความฉลาดในส่วนของบอร์ดบริหารนะครับสำหรับการเดินเกมในช่วงเดือนมกราคมแถมยังปล่อยพวกนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนถือว่ามีความสมดุลครับทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกสำหรับวิลล่าในตลาดหน้าหนาวหนนี้ครับ
อืม
ให้เกรดเท่าไหร่กันดีพวกเรา วิลล่า ตัดเลย
ผมให้ A นะครับ Daily Mail เขาใช้คำว่าเสริมปังใช่ไหม
อืม
ผมให้ A เพราะอะไร คือนอกเหนือจากลูก้าดีนที่มามีแอสซิสต์แล้ว คูตินโญ่มายิงประตูแล้วเนี่ย แม้กระทั่งมือสองยังอัปเกรดอ่ะ คือเขาปล่อยเจสเตียไป เจสเตียนี่คือเป็นประตูมือสองของทีมตอนนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ผมว่าฟอร์มเวลาลงเล่นแทนเอมี่มาร์ติเนสเนี่ย
ใช่ฮะ
ผมว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาไปเอาโรบินโอเซนมาเลยอ่ะ ผมว่าแม้กระทั่งมือสองยังอัปเกรดอ่ะ
อืม
มีแค่คาลัมแชมเบอร์ที่แบบรู้สึกว่ามาเป็นตัวแบบตัวกระจายลงเล่นได้หมดกลางเล่นได้
ใช่ ใช่ครับ
แบ็คเล่นได้ หลังเล่นได้ แต่โดยรวมวิลล่าเสริมดี
ใช่อย่างโรบินโอเซนนี่ก็เป็นตัวทีมชาติสวีเดนด้วยเอ๊ะ
ครับ
สวีเดนใช่ใช่สวีเดนนะก็คือแบบเป็นตัวทีมชาติอะแล้วได้มาเป็นมือสองนี่ก็ถือว่าอัปเกรดจริง
ใช่ครับผม
นะฮะ อ่า
โอเค พวกคุณมองปังเหมือนกันใช่ไหม
ผมก็ให้ A อะผมให้
ใช่
A เหมือนกันผมว่า
ครับ
เสริมเร็วเสริมตรงจุด แล้วแถมปล่อยตัวที่มันไม่ได้ใช้ออกอะมันไม่ได้ว่าเก็บไว้แล้วมาเสียเงินฟรีๆอะมันแบบสมดุลทั้งสองอย่างเอา A ไปฮะ
ครับ
ครับผม
ทีนี้ครับ มาดูเอเวอร์ตันกันบ้างดีกว่านะครับ เอเวอร์ตันที่เพิ่งตั้งโค้ชใหม่ไปเลยครับ ก็คือแฟรงค์แลมพาร์ด เอเวอร์ตันเนี่ยยืมตัวดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับ มาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ได้เดเล่อัลลี่มาจากท็อตแนมฮอสเปอร์ เซ็นมาฟรีก็จริงแต่ว่า add-on ในอนาคตที่ต้องจ่ายอาจจะทะลุถึง 40 ล้านปอนด์ได้ แล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ย เมื่อลูก้าดีนมีปัญหากับโค้ชคนเก่าอย่างราฟาเบนิเตส ก็ขายออกไปแล้วก็ได้ตัววิตาลีมิโอเลนโกเข้ามาแทนที่นะครับ รวมไปถึงเซ็นเนธานแพตเตอร์สันจากเรนเจอร์สมา 12 ล้านปอนด์ สื่อบอกว่าปังนะครับ สื่อให้คำนิยามว่าตอนแรกเริ่มต้นนี่คือนรกเลย เสียลูก้าดีนไป แต่ตอนจบตลาดอย่างโหดครับ ได้โค้ชใหม่อย่างแลมพาร์ด ได้ฟันเดอร์เบกแบบยืมตัวได้อัลลี่ ในเงื่อนไขที่โคตรดีนะครับ แล้วก็ตัวของแบ็กซ้ายที่เอามาใหม่นี่ก็คือเคลียร์ปัญหาลูก้าดีน ใช้คนใหม่ที่มีใจสู้เพื่อทีมเต็มที่ไปเลย เนธานแพตเตอร์สันเนี่ยก็คือเอามาเสริมมิดฟิลด์นะครับ ทาง เดลี่เมลบอกว่าเสริมปังเลยทีเดียวนะครับ คือ
อืม
ผมว่าของเอเวอร์ตันมันมองถึงการเสริมโค้ชเลยนะ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชใหม่
อืมอืม
ใช้คำว่า ผมให้ทิศทางเริ่มต้นถ้าดูจากชื่อชั้นเนี่ยของฟันเดอร์เบกกับอัลลี่นี่คือแบบถ้าสื่อจะให้ปังก็ไม่แปลก เหลือแค่รอดูผลงานในสนามว่าจะทำได้ดีหรือเปล่า
ผมให้ A บวกนะ ประมาณ A กับ A บวก ผมให้ดีเลยอะเพราะว่า
อืม
มันเสียลูก้าดีแล้วก็มีตัวสำรองตัวทดแทนอะแล้วก็เสริมตำแหน่งอื่นอีกอะ
ครับ
เสริมแบบ
อืม
อืม
กองกลางให้แน่นขึ้นจากที่เคยเป็นจุดอ่อนเวลาถ้าไม่มีดูกูเล่เนี่ยโอ้โหกลางยวบแต่ตอนเนี้ยเอาเหอะไม่มีดูกูเล่มีฟานเดอร์เบกกับอัลลี่มันก็พอใช้อะแบบดีอะสองตัวนี้คือ big name เลยอะ
ของดีเลย อืม
อืม
นะผมให้ A กับ A บวกประมาณแถวนี้
ครับ
ครับ คือผมมองไปที่ผมอาจจะลดน้อยลงหน่อย ผมให้สัก B แล้วกันคือผมรู้สึกว่าโอเคว่าอาจจะได้ตัวแทนของลูก้าดีนแต่ผมว่าเหตุผลของการปล่อยลูก้าดีนเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นปัญหาความขัดแย้ง กับกุนซือ แล้วมันทำให้นักเตะไม่อยากอยู่กับทีมต่อ
ผมเข้าใจมุมขวัญนะในมุมของขวัญอาจจะมองว่าถ้าตอนนั้น
เข้าใจผมก็เข้าใจ
เอเวอร์ตันตัดสินใจเร็วกว่านี้ รีบปลดราฟารีบตั้งแฟรงค์แลมพาร์ดบางทีอาจไม่เสียลูก้าดีนก็ได้เพราะลูก้าดีนไม่ได้ทะเลาะกับบอร์ดแต่ทะเลาะกับโค้ช
อืม ใช่แล้วเนี่ยคือแบ็คที่มีสถิติเกมบุกอ่ะดีที่สุดคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเลยดังนั้นเนี่ยผมว่าจุดเนี้ยที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าโดนหักแต้มหน่อย
อืม อืมครับผม
ผมก็ลืมคิดจุดนี้ไปก็เห็นด้วยกับขวัญเหมือนกัน
เดียว
ต่อเลยครับ
ไป ทีนี้มาดูลิเวอร์พูลบ้างนะครับทาง Daily Mail เขาก็ให้ใช้คำว่าเสริมปังเสริมผ่านนะครับเป็น winner เหมือนกัน ได้หลุยส์ดิอาซเข้ามานะครับในราคา 40 ล้านส่วนขาปล่อยเนี่ยยืมก็จะมีแนทฟิลิปยืมให้กับบอร์นมัธมีเนโกวิลเลียมให้กับฟูแล่มยืมตัวนะครับพูดถึงดิอาซเนี่ยเป็นดีลที่เซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าตอนผ่านมาครึ่งเดือนแรกเนี่ยแฟนบอลลิเวอร์พูลคงทำใจแล้วว่าไม่น่าจะมีการเสริมทัพอะไรเพราะว่าแผนมันเป็นอย่างนั้นแผนคือจะไปซื้อในซัมเมอร์นะครับอย่างไรก็ตามช่วง10วันสุดท้ายมีเซอร์ไพรส์ครับกับการที่ไปฉกตัวหลุยส์ดิอาซตัดหน้าสเปอร์ครับอย่างที่ขวัญพูดเกริ่นไว้ตอนต้นรายการว่า
อืม
ลิเวอร์พูลอยากได้ซัมเมอร์คิดว่าจะเข้าไปต่อรองราคาในซัมเมอร์อยู่แล้วแต่ไปไปมาโอกาสมันเปิดตรงที่สเปอร์เข้าไปเปิดก่อนเปิดแผลให้เห็นก่อนว่าทางนู้นเขาต่อรองได้นี่หว่าดังนั้นเราเข้าไปเจรจาด้วยเลยเพราะนี่คือเป้าหมายหลักในซัมเมอร์อยู่แล้วก็เอาซะตอนนี้เลยแล้วก็ได้มาในราคาที่
อืม ครับ
รวมออปชั่นแล้วเนี่ย50ล้านปอนด์แต่ว่าถ้าเอานับเงินก้อนแรกจริงๆจ่าย 37.5 แล้วก็ออปชั่นคือ 12.5 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ส่วนดีลที่หลายๆคนอาจจะหักคะแนนหน่อยก็อาจจะเป็นตรงคาวาโยครับที่มาเลือกเดินเกมแบบจริงจังสุดๆคือในวันสุดท้าย นะครับสำหรับเจ้าหนูฟาบิโอคาวาโยดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของทางฟูแล่ม แต่สุดท้ายมันล่มครับด้วยเรื่องของเอกสาร ที่ มีการทำในช่วง1ชั่วโมงสุดท้ายไม่ทันยื่นให้กับทาง EFL ซึ่งดูแลต้นสังกัดก็คือในแชมเปี้ยนชิพเนี่ยไม่ทันฮะแล้วเขาไม่มีการขยายเวลาเพิ่มให้ไปพลาดตรงนั้นฮะก็เลยอดได้คนนี้ นะครับ ส่วนขาออกเนี่ย คือขายอาจจะไม่ได้เงินก้อนเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีการได้แค่ค่ายืมเล็กน้อยจากนัทฟิลิป แล้วก็เนโกวิลเลียม แต่ก็ถือว่า ได้ปล่อยคนที่ไม่ได้ใช้ออกไป อย่างนัทฟิลิปเนี่ยจะใช้คำว่าไม่ได้ใช้ได้นะ แต่ว่าเนโกวิลเลียมเนี่ยอาจจะทำให้แฟนบอลเกิดความสงสัยได้เล็กน้อยเหมือนกันว่า เอ๊ะ แล้วใครจะเป็น backup ให้เทนล่ะ ซึ่งมันก็มีฮะ เจมส์มิลเนอร์ก็เล่นได้แบ็คขวา โกเมสก็เล่นได้แบ็คขวา หรือจะเป็นเจ้าหนู คอนเนอร์แบดลี่ก็เล่นได้ แต่หลายคนก็อาจจะมองว่า
อืม
เฮ้ย แต่จะดีเหรอ ปล่อยเนโกวิลเลียมไปอย่างนี้
ส่วนตัวผมไม่ลบคะแนนเรื่องของฟาบิโอคาวันโยนะ เพราะผมรู้สึกว่าต่อให้ได้มาก็ไม่ได้เอามาเป็นตัวหลัก คือเอามาเพื่ออนาคต
ใช่
เอามาเพื่ออนาคตมากกว่า คือเซ็นเพื่ออนาคตเพราะเด็กมันแววดีไง
คือเซ็นสมมุตินะ ถ้าทุกอย่างลุล่วงได้ทันเวลา ก็คือเซ็นปุ๊บ แล้วปล่อยให้ฟูลแลมยืมตัวต่อ ก็ไม่ได้ใช้ใน <laughs> ตอนนี้อยู่ดีอ่ะ มันเอามาตัดเกรดไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะ ใช่ไหม
อืม
อืมใช่ใช่
แต่ถ้าพูดถึงความรู้สึก
ผมให้ปัง
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกเล็กน้อย แฟนบอลอาจจะรู้สึกว่าแอบเสียดาย แบบน่าจะปิดจ็อบตอนนี้ไปเลย เพราะกลัวว่าซัมเมอร์เนี่ย มันจะมีหลายทีมเข้ามาแย่ง
อือฮึ
นักเตะจะเป็นฟรีเอเย่นต์ ใช่ไหมล่ะ อ่ะ ตัดเกรดกัน
ผมให้ปังก็ผมว่าก็ประมาณ B บวกถึง A นะครับ ส่วนเรื่องของเนโกวิลเลียมส์ก็ โอเคแหละ มันอาจจะขาดแบ็คขวา support มืออาชีพไปคนนึง แต่ผมดูเทรนต์ปีนี้เทรนต์แทบไม่เจ็บเหมือนกันนะ สภาพร่างกายดีเยี่ยม ผมว่าแล้วฟอร์มเทรนต์ปีนี้ดีมากด้วย แล้วก็ตัวสำรองเหมือนที่บอก ถ้าเกิดเอาลงเล่นอย่างพวก โจโกเมส เจมส์มิลเนอร์ ผมว่าก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ผมว่าได้อยู่ครับสำหรับแบ็คขวา
ผมก็ให้ B บวกเหมือนกัน
คิดว่าผ่านนะคิดว่าดีเลยแหละคือ ลิเวอร์พูลผมว่าที่ผ่านมาปัญหาไม่ได้อยู่ที่เกมรับคือถ้าเกิดว่าไม่มีนักเตะบาดเจ็บคือไม่ได้ซวยแบบเจ็บพร้อมกันหลายคนเนี่ยผมว่า ไอ้ตัวเลือกในตำแหน่งเกมรับอ่ะมันยังพอแต่ว่าปัญหาก่อนหน้านี้ที่มันเกิดขึ้นจริงๆกับลิเวอร์พูลผมว่าเกมรุกมากกว่านะคือมันมีบางนัดที่ มันแบบจบสกอร์ไม่ได้ใช้โอกาสเปลืองแล้วการเติมเอาหลุยส์ ดิอาซขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นการช่วยเพิ่มตัวเลือกให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็มันจะทำให้เกิดเป็นการแข่งขันด้วยนะครับในพวกบรรดา4แนวรุกเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเราอยู่นิ่งไม่ได้แล้วนะหลังจากที่มันอยู่กันเซตนี้มาสักระยะนึงเนี่ยมันก็จะมีตัวเข้ามาเบียดแย่งโดยเฉพาะอย่างพวก ซาดิโอมาเน่หรือว่าอย่าง ฟิมิโน่พวกนี้ก็ต้องยิ่งพัฒนาฟอร์มของตัวเองไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสโดน drop เป็นตัวรองก็มีค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับ ครับผม
ครับ
ก็ให้กันครับ
อ่ะมากันที่นิวคาสเซิลไหม
ครับ มาดูนิวคาสเซิลกันหน่อยนะเดลี่เมลบอกว่าก็งั้นๆน่ะกลางๆน่ะ นะครับคือนิวคาสเซิลเป็นทีมที่เสริมเยอะที่สุดในของพรีเมียร์ลีก นะในช่วงตลาดเดือนมกราคม คือเป้าหมายของพวกเขาเนี่ยแน่นอนครับการเอานักเตะคุณภาพเข้ามาช่วยให้ทีมรอดตกชั้นนะก็ขาเข้าครับมีคริสวูดจากเบอร์ลี่ 25 ล้าน คีแรนทิปเปียจากแอตมาดริด 13 ล้าน แมตต์ทาร์เก็ตครับยืมตัวจากวิลล่าบรูโน่กิมาไลส์เป็น big deal นะ 40 ล้านครับจากโอลิมปิกลียง แล้วก็มีแดนเบิร์นครับวันสุดท้ายของตลาดอีก1คนคือ 13 ล้านปอนด์รวมๆกันแล้วเนี่ยก็เกือบเกือบ100 ล้านอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ขาออกเนี่ยมีเฟรดดี้วูดแมนคนเดียวครับที่ไปยืมตัวกับบอร์นมัธนี่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะเพราะว่าเขาเป็นตัวสำรองอยู่แล้วนะครับ
อืม
ก็จบลงด้วยการใช้เงินเยอะที่สุดครับ 90 ล้านปอนด์นะต้นตลาดเนี่ยก็จับทิปเปียกับคริสวูดมาก่อนเลย นะแล้วก็ยังไม่พอนะครับมีการมาเร่งเครื่องปิดดิลกิมาไลส์มิดฟิลด์ตัวเก่งจากลียงแมตต์ทาร์เก็ตแล้วก็แดนเบิร์นเพิ่มเติมด้วยดิลที่ล่มไปจริงๆมีหลายคนนะเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่โดนจับไปโยงกับนักเตะหลายต่อหลายคนมากหน้าหลายตาแต่ว่าเอาจริงๆคนที่เขาอยากได้มากที่สุดคือกองหลังครับเพราะว่าเป็นข่าวกับสเวนบอตมันนะแล้วก็ดิโก้กาลอสแต่ก็โดนปฏิเสธไปทั้งหมดนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับเจสซี่ลินการ์ดอีกคนนึงเหมือนกันนี่ก็พลาดครับซื้อไม่ทันเพราะว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกับเขาก็ไม่อยากจะปล่อยตัวลินการ์ดออกมาด้วย
อืม
อือฮึ
นะทำให้ก็ได้ประมาณนี้ทั้งที่จริงๆแล้วควรจะได้เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะสำหรับนิวคาสเซิลแต่ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นตลาดแรกได้ก็ค่อนข้างหวือหวาเพราะว่าแค่มกราคมก็ล่อไป90ล้านแล้วนะครับอันนี้ไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดได้อยู่ต่อในลีกสูงสุดแล้วตลาดซัมเมอร์นิวคาสเซิลนี่เขาจะเอาหนักขนาดไหน
อืม
อืม ผมส่วนตัวผมค่อนข้างเข้าใจนิวคาสเซิลนะที่แบบพยายามจะเซ็นกองหลัง big name แต่มันไม่ได้เพราะว่ามันมาแล้วมันต้องมาเสี่ยงตกชั้นไงนักเตะอย่างชื่อของสเวนบอตแมนพวกของดิเอโก้กาลอสพวกนี้เขาอาจจะรอซัมเมอร์พวกนี้มากกว่าค่อยตัดสินใจอีกทีเพราะฉะนั้นมันไม่ได้โน้มน้าวง่ายๆแต่ถ้าเกิดดูจากตามหลักเนี่ยกองหน้าเนี่ยคาร์ลัมวิลสันเจ็บบ่อยเอาคริสวูดมาช่วยทริปเปียเอามาเปิดมงนะแมตต์ทาร์เก็ตเนี่ยเอามาเปิดมงเพราะว่าวิลล่าเขาได้ลูก้าดินมาเขาปล่อยแมตต์ทาร์เก็ตได้เท่ากับแบ็กซ้ายขวาเปิดแม่นกองหน้ามงเก่งบรูโน่กิลมาไรส์เอามาคุมแดนกลางเป็นบอลเชิงเทคนิคยืนต่ำแล้วก็แดนเบิร์นก็เป็นกองหลังตัวสูงแล้วก็เล่นลูกกลางอากาศดีผมว่าลูก set play ของนิวคาสเซิลจะน่ากลัวขึ้นเยอะจะมีคนเล่นลูกกลางอากาศเก่งๆขึ้นเยอะแต่จุดที่น่ากังวลก็คือเหมือนข่าวบอกว่า เอ็ดดี้ฮาวอยากได้กองหลังที่ใช้บอล ใช้เท้าเล่นกับบอลดีๆมีความเร็วเล่นดันหลังสูงได้แต่แดนเบิร์นอาจจะไม่ใช่ลักษณะแบบนั้นก็ผมว่า นิวคาสเซิลอาจจะแบบไม่ได้เสียประตูน้อยลงแต่ผมเชื่อว่าเขาจะยิงประตูได้มากขึ้น ซึ่ง
อืม
จะเพียงพอหรือเปล่าต่อการหนีตกชั้นก็เดี๋ยวต้องรอดูกันส่วนตัวผมรู้สึกว่า สอบผ่านแต่ไม่ถึงขั้นปังประมาณนี้
อืม
อืมก็คือเราค่อนข้างเห็นด้วยกับ Daily Mail ใช่ป่ะที่เขาใช้คำว่ามีทั้งดีและไม่ดีเขาให้เหมือนกับกลางๆอ่ะ คือเราก็เข้าใจในเงื่อนไขที่เซ็นคนยากจริงๆถ้าเอา big name อ่ะ เนาะเราเข้าใจในเงื่อนไขนั้นเพราะเขาจะมีโอกาสตกชั้นไงคือมันมีความเสี่ยงอย่างที่โบ๊ทบอกแต่ว่า
ครับ
บางคนเนี่ยพอมันพลาดไปแล้วมันก็จะเกิดการเปรียบเทียบเล็กน้อยเหมือนกันแหละว่าระหว่างถ้าแดนเบิร์นกับถ้าได้เป็นดิเอโก้คาร์ลอสหรือสเวนบอตแมนมาเหมือนเกรดน่าจะดีกว่า
ใช่
เขาไม่ขาย
ก็ถ้าผมเป็นผมนะผมให้ประมาณ B แล้วกัน
อืม
ผมก็ว่าไม่ถึงแย่ไม่ใช่แย่อะผมว่าประมาณ B อะ
ใช่
เพราะก็พยายามสุดๆแล้วผมว่าเราได้เห็นความพยายามของกลุ่มทุนใหม่อะเพราะจะที่สิ่งที่ผมเห็นนะ
ครับผม
ก็
โอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ Tottenham Hotspur นะครับ Tottenham Hotspur Daily Mail ใช้คำว่าไม่ปัง จากทีมที่ผ่านมาเรามีทั้งเสริมปังเสริมกลางๆแต่ของสเปอร์ Daily Mail ให้ไม่ปังเลยนะครับสเปอร์ได้ตัวเดยันคูลูเซฟสกี้ครับมาจากยูเวนตุสยืมพร้อมออปชั่นซื้อขาดนะ18 เดือนแล้วก็เซ็นโรดิโกเบนตันคูเข้ามาอีกคนหนึ่งจากยูเว่ทั้งคู่เลยที่ปล่อยไปเนี่ยเอาเป็นพวกชุดใหญ่ก็จะมีพวกตองกีเอ็นดอมเบเล่ปล่อยไปลียงไบรอันคิวปล่อยไปบาเลนเซียโจวานนี่โลเซลโซปล่อยไปบียาเรอัลแล้วก็เดเล่อาลีขายขาดได้กับทางเอเวอร์ตัน เดลี่เมลบอกว่าสเปอร์สัญญากับคอนเต้เอาไว้แล้วครับว่ามกราคมเดี๋ยวจัดให้แน่ๆนะครับแต่ดีลที่เกิดขึ้นคือคูลูเซฟสกี้กับเบนตันคูเนี่ยได้ช่วงท้ายเลยแล้วก็ก่อนหน้านั้นคือวืดเป้าหมายหลักไปหมดครับอยากได้ลุยส์ดีอาร์ตเสียให้ลิเวอร์พูลอยากได้อาดามาตราโอเร่เสียให้บาร์ซ่าเป็นอะไรที่น่าผิดหวังไม่น้อยเพราะทั้งสองคนที่ได้มาเนี่ยอาจจะเป็นนักเตะฝีเท้าดีแต่ไม่ใช่เป้าหมายเบอร์หนึ่งที่อยากได้แต่แรกนะครับ
อืม
แล้วก็สื่อเขาก็มองว่าจริงๆถ้าจะมองแง่บวกมันก็มองได้คืออย่างน้อยๆก็ยังได้คนใหม่ไงคูลูเซฟสกี้กับเบนตันกูก็เป็นนักเตะมีชื่อเหมือนกันแต่มันจะทำให้คอนเต้พอใจหรือเปล่าอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องดูกัน
อืม คือเมื่อวานนะผมไปหาอ่านความคิดเห็นคอมเมนต์ต่างๆนะเพราะว่ามีแฟนสเปอร์บางคนก็บอกว่าไอ้คูลูเซสกี้เนี่ยไม่ใช่
ครับ
panic buy นะเป็นการซื้อเป้าหมายของคอนเต้ที่อยากจะได้อยู่แล้วคือผมก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ถ้ามันเป็นเป้าหมายหลักจริงๆอ่ะมันควรจะเริ่มต้นเจรจาตั้งแต่เป้งระฆังตลาดหน้าหนาวเริ่มต้นขึ้นวันที่1มกราคม แล้วมันไม่ควรยืดเยื้อมาจนกระทั่ง 2-3 วันสุดท้ายก่อนที่ตลาดจะปิด ถ้าเกิดว่ามันเป็นเป้าหมายหลักจริงๆอ่ะมันควรจะมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ แต่สเปอร์กลับไปมีข่าวกับอาดาม่าก่อน ไปมีข่าวกับลุยส์ดีอาร์ตก่อน แล้วพอวืดทั้งสองคนอ่ะค่อยมาตกอยู่ที่คูลูเซฟสกี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันน่าคิดคือ มันเป็นสัญญายืมตัวก็จริงครับแต่คุณดู option ที่ซื้อขาดมันเป็นจำนวนเงินที่แพงกว่าตอนที่ยูเว่ไปซื้อใหม่ทั้งๆที่คือมีสถานะเป็นผู้เล่นตัวสำรอง ของยูเว่แล้วว่าตามตรงฟอร์มในช่วงหลังๆก็ไม่ได้เปรี้ยงป้างขนาดนั้นเขาอาจจะเคยเป็นเป้าหมายของคอนเต้แต่ช่วงที่ผ่านมาหลังจากที่นักเตะฟอร์มตกไปอ่ะคอนเต้เขาอาจจะเปลี่ยนเป้าหมายก็ได้แต่สุดท้ายบอร์ดของสเปอร์ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ไม่ได้ก็เลยเหมือนกับก็ต้องไปเอาคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาเคยร่วมงานกันมาเนี่ยเอามาทดแทนตรงส่วนนี้ก่อนผมว่าถ้าให้ตัดจริงๆเนี่ยผมก็ว่าไปตาม
อืม
Daily Mail นะผมว่าไม่ปัง คือผมให้
อืม
ประมาณสัก B บวกหรือค่อนๆไปทาง C ด้วยซ้ำอ่ะ
อืม แต่จริงๆก็ผ่านนะถ้าเราให้ประมาณ B กับ C แต่แค่ว่ามันไม่ได้แบบปังสุดแต่ว่าก็ผ่านอะใช่ป่ะคือยังไม่ถึงกับสอบตกอะนะ ใช่ไหม
ใช่ คือไม่ตกหรอกเพราะว่ามันยังได้ไง คือถ้าจะตกคือปล่อยแล้วไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคือสอบตก
ใช่ใช่ ใช่
อืม
อย่างน้อยการได้คูลูเซฟสกี้กับเบนทันคูเข้ามา มันมีแง่ที่ว่าอย่างน้อยก็ทำให้ขุมกำลังดีขึ้นแล้วดีไม่ดีคอนเต้เนี่ยแกก็เป็นนักปั้นคนหนึ่งนะ อาจจะปั้นได้ปังก็ได้อย่างเช่นคูลูเซฟสกี้เนี่ยเอามาเล่นแนวรุกด้านบนร่วมกับพวกซอนฮึงมินร่วมกับแฮร์รี่เคนก็เห็นภาพว่ามีโอกาส work เหมือนกันผมก็ให้ประมาณ B เหมือนกันให้ผ่านอะสำหรับผมนะไม่ถึงขั้นว่าแย่อะไรขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ดีสุด เพราะมันมีล่มไป
ผมก็ให้ประมาณ B ผมว่าไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ปัง คืออย่างเบนตันคูผมว่า มาเพื่อ แข่งขันนะ ผมไม่ได้มองว่ามาแล้วการันตีตัวชิง เพราะเขาก็ต้องมาแย่งกับพวกฮอยแบร์กพวกโอลิเวอร์สคิปพวกแฮร์รี่วิงส์คือผมว่าเบนตันกูอยู่ยูเว่ก็สำรอง ถูกไหมครับ โดนแฟนยูเว่ก็บ่นเยอะเหมือนกัน แต่จากที่ผมเคยดูเขาเล่นน่ะ ผมว่าเขาเป็นสไตล์เล่นง่ายๆ จับจ่าย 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 ผมว่าสไตล์แบบนี้ไม่ได้หนีกับแฮร์รี่วิงส์เยอะ ต้องมาแย่งตำแหน่งกัน ส่วนคูลูเซฟสกี้เนี่ยก็ต้องแย่งกับเบิร์กไวน์แล้วก็ทางลูคัสมูราเพราะยังไงแฮร์รี่เคนกับซนฮึงมินยืนพื้นอยู่แล้ว ถ้าจะมีมุมหนึ่งที่คูลูเซฟสกี้มีโอกาส ได้ลุ้นว่าจะ work ก็คือเท้าซ้าย มันอาจจะเป็นซนถนัดขวายืนหน้าซ้าย
อืมอืมอืม
คูลูเซฟสกี้ถนัดซ้ายยืนหน้าขวา แล้วก็ทางแฮร์รี่เคนยืนกองหน้า
อืม
ส่วนมูรากับเบิร์กไวน์มันขวาคู่ไง อาจจะแบบต้องการเติมเรื่องเท้าข้างถนัดเพิ่มเติม
ใช่
เพราะว่า
สำคัญนะ
อย่างตอน ที่คอนเต้คุมเชลซีเนี่ย อาซาถนัดขวายืนซ้าย เปโดรเนี่ยเป็นคนที่ถนัดสองข้าง เปโดรมันซ้าย5ขวา5เลย มันยิงได้สองข้าง แล้วยิงประตูจากเท้าซ้ายบ่อยเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าการเลือกเท้าข้างถนัด
อ่า อ่า
ผมว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกันที่สุดท้ายมาเลือกเป็นเดยันคูลูเซฟสกี้
มันเพิ่มมิตินะมันเพิ่มมิติได้
ใช่
ครับ
ครับผม
โอเคทีนี้มาดูอีกหนึ่งทีมครับเราคัดมานะอันนี้คือทีมสุดท้ายที่เราจะพูดถึงแล้วอาร์เซนอล อันนี้ล้มเหลวฮะ ใช้คำนี้เลยนะครับคือขาเข้าเนี่ยมี อัสตันทรัสตี้ใช่ไหม <laughs> คนนี้เซ็นมาจากโคโลราโดราปิดนะ แบบฟรี แต่ว่าเอามาเนี่ยก็เหมือนยังไม่ได้เอามาใช้ด้วยอ่ะจะได้ใช้อีกทีนึงก็ซัมเมอร์นู่นเนี่ยนะครับ
ครับ
คล้ายๆกับผู้รักษาประตูอีกคนนึงที่ก็เหมือนมีข่าวว่าจะปิดดีลได้ก็คือแมตต์เทอร์เนอร์ของทีมในสหรัฐอเมริกาอีกอันนึงเหมือนกัน แต่แบบมันเรารู้กันอยู่แล้วว่า2อันเนี้ย ไม่ได้เอามาใช้ แต่ที่มันเป็นปัญหามากกว่าที่ทำให้เหมือนกับ อาร์เซนอลอาจจะดูสอบตกในตลาดรอบนี้คือการพลาดเป้าหมายหลักอย่างเนี่ยนะฮะดูซานวาลาโฮวิชที่เสียให้กับ ทางยูเวนตุสฉกไปนะครับ ก็เข้าใจว่านักเตะอาจจะมีใจให้กับยูเว่ก็ตามแต่สุดท้ายพลาดมันก็คือพลาดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนเดียวยังมีพลาดอาตูเมโลด้วย อันนี้เป็นข่าวมาตั้งแต่ต้นตลาดมกราเลยนะ จนปิดตลาดก็ไม่ได้ นะฮะ ไม่ได้เหมือนกันแต่ที่สำคัญนอกจากไม่ได้ใครแล้ว
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ซื้อกองหน้าคนอื่นด้วยที่มีข่าวก็ไม่ได้ซื้อ แต่ไอ้ขาที่เสียออกไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงสื่อทั้ง Sky Sport ทั้ง Daily Mail เขาบอกว่าการปล่อยโอบาเมยองอ่ะ มันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการทำให้ขุมกำลังเชิงลึกเนี่ยมันลดลงไปนะ เพราะว่ากองหน้าคุณจะเหลือแค่ลากาเซต เอ็นกิเทีย แล้วก็มาร์ติเนลลี่ที่ก็เล่นกองหน้าได้ แล้วก็ในเชิงอื่นๆ คนที่ปล่อยยืมอะไรก็เยอะแยะเลยครับ เม็ดแนนนาย โคลาซินัก
อืม
คาลัมแชมเบอร์ ปาโบมาลี นะ บูโลกัน อะไรพวกเนี้ย โอบาเมยอง มันดูเหมือนไอ้ขาออกเพียบเลยอะแต่ขาที่อยู่อะมันก็ประมาณเดิมอะครับ แล้วอาจจะลดลงไปด้วยเนี่ย อันนี้ เขามองว่า squad depth ดูลดลง
ให้คอมเมนต์เป็นการตัดเกรดแล้วกัน เพราะว่าผมไปอ่านในคอมเมนต์ใน Twitter ของอาร์เซนอลก็ตามของแฟนของนักข่าวสายปืนก็ตาม 90%ด่าครับ <chuckles>
<laughs>
90%คือด่าคือแบบมันเสียไปหลายคนแต่ว่าได้กลับมาแบบที่ใช้ไม่มีเลย
อืม
ไม่มีเลยทั้งที่เอาจริงๆอาร์เซนอลกับสเปอร์มันมีงานด่วนที่ต้องเอาพอๆกันเลยนะ ถูกไหมครับสเปอร์ก็ต้องการกองหน้ากับกองกลางเขาได้ต่อให้ไม่ใช่เบอร์หนึ่งแต่เขาได้อาร์เซนอลก็ต้องการกองหน้ากับกองกลางเหมือนกันแต่เขาไม่ได้
แล้วคือในขาที่ปล่อยออกอ่ะ อย่างโอบาเมยองเนี่ย ถ้าตามรายงานก็คือเป็นการยกเลิกสัญญาด้วยใช่ไหม ไม่ได้เงินด้วย โอเคระบายค่าเหนื่อยได้ แต่แบบอย่างน้อยค่าตัวอันนี้ไม่ได้เลยไง แล้วก็อีกคนนึงก็คือคาร์ลัมแชมเบอร์ก็คล้ายๆกันเหมือนกับไม่ได้ค่าตัวด้วย
อืม ครับ
อันเนี้ยก็
อืม
ไม่แปลกที่อาจจะโดนวิจารณ์เยอะ แล้วก็
อือฮึ
อืม
โดยส่วนตัวผมอาจจะก็เห็นด้วยว่าค่อนข้างล้มเหลว แต่ ทั้งหมดทั้งมวล บางครั้งมันแค่ล้มเหลวในเรื่องของตลาด แต่ผลงานในสนามอาจจะไม่ล้มเหลวก็ได้ อันนี้ต้องบอกแฟนอาร์เซนอลนะ เพราะตัวที่คุณมีอยู่
ใช่
ตอนนี้เหลือรายการเดียวก็คือพรีเมียร์ลีก ถ้าโฟกัสดีๆจริงๆอ่ะ เอาให้เต็มที่หน่อย มันก็มีลุ้นนะ คืออย่างน้อยมันไม่ต้องเสียแรงแล้ว
อืม
FA คัพคุณตกรอบไปแล้ว ลีกคัพคุณก็ตกรอบ บอลยุโรปก็ไม่ได้เตะ เอาพรีเมียร์ลีกให้ได้ top 4 คือเป้าหมายอ่ะ
อืม
อืม
ครับผม
แต่ก็มันก็จะน่ากังวลมันก็ไม่แปลกอ่ะคือถ้าเปรียบเทียบกลุ่มกำลังจากทีมที่ลุ้น
ใช่ใช่
top four ด้วยกันคือ เรามองตอนนี้ สล็อตของ top four เนี่ยมันแทบจะเหลือแค่ที่เดียวเองนะเพราะว่าซิตี้ ลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งเชลซีผมว่าโอกาสที่จะหลุดเนี่ยค่อนข้างยากดังนั้น อันดับ4เนี่ยที่ต้องชิงกันแล้วโอ้โหมันมีหลายทีมที่มันเบียดแย่งกันแล้วอาร์เซนอล
อืมอืม
อืม
ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลคือเรื่องของบางทีคือเรื่องของการจบสกอร์และการไม่มีโอบาเมยองโอเคว่าช่วงหลังๆเขาอาจจะไม่ค่อยได้ลงแล้วแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวเลือกที่เอามาใช้งานได้แต่พอไม่มีขึ้นมาแบบนี้เนี่ยสมมติถ้าเกิดมีใครบางคนเจ็บลากาเซต
ครับ
อ่า
เจ็บมาร์ติเนเล่ เจ็บขึ้นมาเนี่ยคือโอ้โหบรรลัยไส้เลยนะ
อืม
จริงครับจริง
ครับผม
งานงอกงานงอกจริง ครับ
โอเคนะนี่ก็คือการประเมินครับตลาดนะมกราคมนะครับเดี๋ยว จะทำทีมอื่นๆด้วยไหม
เดี๋ยวคงทำตามมาแบบว่าทีมจากลีกอื่นสรุปรวมหน่อยเอาทีมใหญ่ๆ
โอเค
อืม
อืม
นะครับก็เดี๋ยวติดตามกันได้นะนี่คือทั้งหมดครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกรอบนึงครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็
ครับ
K-Bank จากกสิกรไทยนะครับกับบริการ Express Loan ครับเงินก้อนพร้อมใช้สมัครง่ายอนุมัติไวใช้เอกสารน้อยนะครับบัตรประชาชนใบเดียวก็อนุมัตินะใครที่เป็นพนักงานประจำเงินเดือน 15,000 บาทก็กู้ได้นะครับติดต่อได้ที่กสิกรไทยทุกสาขาครับผม
ครับ
ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กันเหมือนเดิมด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่กับเจาะประเด็นนะในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้เรา3คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง สนับสนุนโดย ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ